10 อันดับลู่วิ่งไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดใน Shopee มีอะไรบ้างไปดูกัน อันดับ 10 Xiaomi Kingsman Walking Pad R1 Pro R2 มีการออกแบบที่เน้นการใช้งานในพื้นที่จำกัด สามารถพับเก็บได้สะดวกไม่เปลืองพื้นที่ มีรีโมทคอนโทรลที่ทำให้สะดวกต่อการปรับความเร็วขณะเดินหรือวิ่ง นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเพื่อดูข้อมูลการออกกำลังกายได้ ยอดขายใน Shopee 701 ชิ้น ถือว่าเป็นที่นิยมมาก อันดับ 9 MERRIRA ลู่วิ่งไฟฟ้า 4.8 แรงม้า MX-900 ปรับความเร็วได้ 1-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีโปรแกรมให้เลือกวิ่งมากมายหลายแบบ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ยอดขายใน Shopee มีมากกว่า 2.1 พันชิ้น อันดับ 8 Megamax ลู่วิ่งไฟฟ้า 3.5 แรงม้า ลู่วิ่งไฟฟ้าสัญชาติอเมริกัน ปรับความชันไฟฟ้าได้ 18 ระดับ ยอดขายใน Shopee 2.1 พันชิ้น อันดับ 7 BG ลู่วิ่งไฟฟ้า BG Walking Pad รุ่น TM-200 หน้าจอ LED ควบคุมด้วยรีโมทไร้สาย ขายไปแล้วกว่า 2.8 พันชิ้น อันดับ 6 Fitex ลู่วิ่งไฟฟ้า R800 4.8 แรงม้า ลู่วิ่งสัญชาติอเมริกัน มาตรฐานระดับโลก เป็นที่นิยมสำหรับนักวิ่ง ยอดขายใน Shopee 2.9 พันชิ้น อันดับ 5 Runway TA07 สินค้าแบรนด์ไทย รับประกัน 5 ปี แถมเครื่องนวดสลายพุง ขายไปแล้วกว่า 3.9 พันชิ้น อันดับ 4 ลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น M2 Treadmill 2 แรงม้า มี 12 ฟังก์ชันให้เลือกเล่น ยอดขายใน Shopee 4.3 พันชิ้น อันดับ 3 Keep ลู่วิ่งพับได้ จุดเด่นมีขนาดเล็กที่สามารถใช้งานได้อย่างอิสระ น้ำหนักเบา พับเก็บง่าย ยอดขายใน Shopee 5.3 พันชิ้น อันดับ 2 Fitex ลู่วิ่งไฟฟ้า R200 3 แรงม้า เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายภายในบ้านที่ยอดเยี่ยม พร้อมชุดคุณสมบัติเต็มเปี่ยม ให้คุณได้ออกกำลังกายเหมือนอยู่ในฟิตเนส ทำยอดขายใน Shopee ไปแล้วกว่า 8.6 พันชิ้น และนี่คือยอดขายอันดับ 1 ลู่วิ่งไฟฟ้า Fitex รุ่น R500 4.5 แรงม้า ปรับระดับความชันไฟฟ้าได้ 18 ระดับ และความเร็วสูงสุดที่ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้รับความนิยมสูงสุดด้วยยอดขายกว่า 11,200 ชิ้น หากสนใจสินค้าชิ้นใด สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ